ม วันนี้ก็มาไลฟ์ให้เพื่อนๆฟังชมนะครับผมสำหรับ ปรีแอมแยกซับอิสระเช่นเคยนะครับผม คุณภาพดี นะ เสียงดีเด้งจริงครับผมเพื่อนๆครับผมนะในราคาเบาๆนะครับ พันนิดๆนะครับผมบอกตรงๆเลยว่ามีโค้ด ส่วนลดให้เพื่อนๆนะครับสำหรับ ปรีแอมแยกซับอิสระนะครับผมเพื่อนๆครับ หรือที่เรียกกันว่า ปรีแอม คาราโอเกะแยกซับอิสระนะครับผมเพื่อนๆครับ ตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆครับผม นะ สามารถเล่น ยู เอส บี ครับผมนี่ เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับผม เสียบ เอส ดี card ได้นะครับผมเพื่อนๆครับผม มีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ครับผมเพื่อนๆครับ ก็ถือว่าคุณภาพ สำหรับ การเล่นคาราโอเกะก็ร้องเพลงคาราโอเกะได้เลยนะครับผมเพื่อนๆครับผมใหม่เล่นได้ สองตัวครับผมสำหรับ ปรีแอมคาราโอเกะ แยกซับอิสระครับผม เล่นไมค์ได้สองตัวแล้วก็ปรับนะฮะ ปรับ Echo ของไมค์นะฮะได้ นะครับผมเบสกลางแหลม Echo นะครับผมเพื่อนๆครับผม นะฮะด้านหน้าก็มีนะฮะ ปีไมค์แล้วก็มีปีเสียงครับผมปีเสียงเพลงนะครับผมเพื่อนๆครับผม สามารถเล่นเบส กลางแหลมนะครับผมของ ปีครับผมนะฮะของปีครับผมด้านนี้นะฮะนี่ นะฮะ เสียงเพราะนะครับผมเบสนุ่มๆลึกๆนะครับผม นะฮะสำหรับด้านหลังนะครับผมก็ มี ซับเอาครับผมเดี๋ยว ผมเลื่อนมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับผมสำหรับ ซับเอานะครับเพื่อนๆครับผม เดี๋ยวผมหมุนมาให้ชมครับผม นะฮะ ด้านหลังครับผมเพื่อนๆครับผมนี่ด้านหลัง นะฮะ นะด้านหลังนะครับผม อาจจะมืดๆนิดหนึ่งครับผมนะ ไฟไม่ค่อยสว่างนะฮะ ตัวนี้ครับผมสามารถเสียบนะ แจ็ค อาร์ ซี เอ นะครับผมหรือ แจ็คโฟนครับผม หกจุดห้า มิลนะฮะ sub out นะครับผม sub out อยู่ตรงนี้นะฮะนี่ sub out นะฮะ มี volume แยกอิสระครับผมโอ้อยู่ไกลมากเลยนะฮะ ดูกันครับผมตรงนี้นะครับขอบคุณครับผมสำหรับ ของขวัญรางวัลครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมเพื่อนๆครับผมถ้าชื่นชอบก็ เคาะจอเคาะใจเคาะหัวใจให้ผมด้วยนะครับผมเคาะจอย้ำๆย้ำๆย้ำๆนะครับผมเพื่อเป็นแรงกำลังใจครับผมขอบคุณครับสำหรับของขวัญครับผมเพื่อนๆครับ ตัวนี้ครับผมเป็นซับนะครับผมนี่ด้านหลังครับผมนี่ นะฮะ ตัวนี้นะครับผมซับนะครับผมตัวนี้นะครับผมที่เพื่อนๆที่ต้องการแบบปืดปืดนะครับผมตัวนี้นะด้านหลังครับผม มีซับ นะสามารถปรับความถี่ของซับได้นะครับผมเพื่อนๆช่องการ ให้มันดังแบบ ปืดปืดนะฮะที่แบบ ค้างๆนิดๆครับผมตัวนี้เป็น volume นะฮะมี volume ซับด้านหลังเป็นสเตอริโอนะครับผมซ้ายขวานะครับผมเพื่อนๆครับผมแล้วก็สามารถปรับ ความถี่ของซับได้อีกนะครับผมเพื่อนๆครับผมราคานะครับผมพันนิดๆนะครับผมเพื่อนๆครับผมบอกว่า เลยครับผมว่าพันนิดๆนะครับผมเพื่อนๆครับนะฮะแต่ยังมีโค้ดส่วนลดให้เพื่อนๆอยู่นะครับผมสำหรับเปี่ยมแยกซับอิสระนะครับผมเพื่อนๆครับสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับผมเพื่อนๆครับผม ปรีแอมป์แยกซับ อิสระครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวไปชมกันนะฮะด้านหน้าครับผมนี่ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็ สามารถเสียบ แจ็ค หกจุดห้า มิลครับผมตัวนี้ซับครับผม หกจุดห้า มิลได้ซ้ายขวานะครับผมแล้วก็ นะกลางแหลมครับผมตัวนี้นะฮะถัดมาเนี่ย ตัวนี้ซับ ตัวนี้กลางแหลมนะฮะนี่ กลางแหลมก็มี หกจุดห้า มิลนะฮะเสียบได้แบบ สะดวกสบายเลยครับผมเป็นสเตอริโอครับผมเพื่อนๆครับผม สำหรับ ปรีแอมป์แยกซับอิสระครับราคาเบาๆครับผมพันนิดนิดนะครับผมเพื่อนๆครับ แต่ยังมีโค้ด ส่วนลดให้เพื่อนๆอยู่นะครับผมสำหรับ ปรีแอมป์ แยกซับอิสระนะครับผมหรือที่เรียกกันว่า ปรีแอมคาราโอเกะนั่นแหละครับผมเพื่อนๆครับ เพื่อนๆสนใจนะครับผมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับผมที่ตะกร้าได้เลยนะครับเพื่อนๆครับผม ตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะครับผม ปรีแอมแยกซับ อิสระครับผมสำหรับด้านหน้านี้นะครับผมนี่ก็สามารถที่จะ ปรับนะฮะความถี่ ของ เสียงเพลงครับผม master ตรงกลางเราก็เน้นๆไว้สัก เที่ยงนี้แหละครับผมเพื่อนๆครับผมนะเน้นๆไว้เที่ยงนี้แหละครับผมนะ เน้นๆไว้เที่ยงนะฮะ master หลักนะฮะเพื่อนๆครับผม นะ master หลักเราก็เน้นไว้สักเที่ยงนี่แหละครับนะ ตัวนี้ก็เป็นเบสนะฮะเพื่อนๆก็ได้ฟังได้ชมกันไปแล้วนะครับผมน้ำเสียงเป็นเช่นไรเพื่อนๆน่าจะนะชื่นชอบและตัดสินใจได้นะครับผมเพื่อนๆครับผม ว่าเป็นเช่นไรผมก็ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมไว้นะหลายคลิปแล้วนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมเพื่อนๆครับที่เคาะจอเคาะใจครับผมเพื่อนๆครับผมถ้าชื่นชอบมากๆนะครับผมก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะถ้าชื่นชอบก็กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับของขวัญครับผมเพื่อนๆครับ สำหรับเพื่อนๆที่ได้สั่งซื้อไปแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับผมเข้าไปรีวิวสินค้าให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อนๆครับผมเพื่อนๆครับ นะก็ขอบคุณมากนะครับผมเพื่อนๆที่ได้ซื้อเข้าไปแล้วก็ได้รีวิวสินค้าให้ครับผมนะฮะเพื่อนๆที่ได้สนับสนุนก็ขอบคุณมากนะครับผมให้เป็นแรงกำลังใจนะฮะสั่งซื้อสินค้า ไปนะครับขอบคุณมากนะครับผมเพื่อนๆครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมนี่เป็น master หลักนะฮะตัวใหญ่ๆกว่าเขานี่ครับผมเพื่อนๆครับ master หลักนะครับผมไว้ มาตรฐานเลยครับผมเที่ยงครับผม เอ๊ะเพื่อนๆถามได้ถามสอบถามไว้นะครับผมว่าเอ๊ะผมจะเปิด ไว้จำได้ไหมได้เหมือนกันแต่มันจะ แตกครับผมเสียงมันจะแตกนะครับผมพอเราเปิดความถี่นะคือเปิดความแรงของเสียงไว้มากมันก็จะ วิดวัดวิดอ่าผมแนะนำเลยไว้สักเที่ยงนี่แหละครับผมเพื่อนครับผมถ้าเพื่อนๆใช่ไหม ผมแนะนำตัวนี้ ลดลงครับผมไว้ สักเก้าโมงเช้านะครับผม master หลักตรงกลางนี้นะครับผมเพื่อจะได้ไปเปิด volume ของไมค์ขึ้นได้มากๆนะฮะเพื่อนๆครับผมถ้า volume ของไมค์ อ่ามันเปิดมากๆได้มันก็จะเสียงก็จะดีขึ้นนะครับขอบคุณครับผมเพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับผมเคาะจอเคาะใจเคาะหน้าจอนะครับผมมือถือนะครับผมนะฮะเคาะจอเคาะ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 นะครับผมหัวใจก็จะเด้ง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 นะครับผมนี่เป็นครับ ขอบคุณครับผม ถ้าชื่นชอบมากๆนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อนๆครับผมก็จะนำเอา สิ่งดีๆมีสาระนะครับเกี่ยวกับ Power Amp ให้เพื่อนๆเช่นเคยนั่นแหละครับผมเพื่อนๆครับ ถ้าชื่นชอบมากๆนะครับผมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับผมปรีแอมป์แยกซับอิสระที่ทางข้างสีเหลืองได้เลยนะครับ เพื่อนๆครับผมตัวนี้เป็น master หลักนะครับผมนะเพื่อนๆที่ ต้องการใช้ไมค์ผมแนะนำเลยนะครับผมเพื่อนๆครับผม นะฮะเปิดประมาณ ถ้าใช้ไมค์นะครับผมเปิดไว้ลงประมาณเก้าโมงเช้านะครับผมเก้าโมงเช้าครับผมเพื่อจะไปเร่ง volume ของไมค์ได้ขึ้นนะฮะถ้าเราเปิดตัวนี้ master หลัก นะฮะ master หลักมากๆนะฮะ volume ไมค์มันจะเปิดได้น้อยครับผมนะเปิดได้น้อยแล้วมันจะวิดวัดนะฮะ พยายามลดเสียงแหลมนะครับผมเสียงแหลมเสียงกลางลงก่อนนะครับผมและความถี่ของเสียงไมค์นะฮะลดลงไว้เรียบร้อยแล้วเราค่อยหมุน นะหมุน volume ไมค์ขึ้นนะครับผมแต่ตัวนี้ master หลักเราหมุนไว้สักเก้าโมงเช้านะครับผมเพื่อนๆครับ นี่ถ้าเราใช้ไมค์นะครับผม นะไมค์ทดสอบเสียงไมค์ให้เพราะถ้าเราจะร้องคาราโอเกะนะฮะ ทดสอบเสียงไมค์ให้เพราะแล้วนะฮะถึงค่อยเปิดเสียงเพลงนะครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับแบบเราจะใช้ฟังอย่างเดียวนะครับผมก็แนะนำเลยครับผมตัวนี้ เอาไว้สัก นี่แหละครับผมเที่ยงครับผมเพื่อนๆครับ นะ master หลักไว้สักเที่ยงนี่แหละครับผมเพื่อนๆครับผม นะไว้สักเที่ยงเลยครับผมแล้วตัวต่อมานะฮะ ตัวนี้ เป็นเบสครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็นเบสครับผมเสียงเบสนั่นแหละครับตุ้มตุ้มนะฮะ นะ เสียงเบสและตัวต่อมานะครับถัดจากเสียงเบสตัวนี้ก็เป็นความถี่ครับผมตืดตืดนะครับผม ตัวต่อมาอันนี้เป็น ความถี่ของเสียง กลางแหลมนะครับผมเพื่อให้มีมิติขึ้นครับผม ปงปงปงขึ้นนั่นแหละครับผมตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆครับนะฮะถ้าไม่เปิดตัวนี้น้ำเสียงก็จะไม่เพราะนะฮะผมบอกตรงๆเลยว่าหมุน ฟังนั่นแหละครับผมเพื่อนๆครับผมใช้หูทิพย์หูเทพของเรานั่นแหละครับผมฟังครับผม นะฮะชอบ หนาชอบบางชอบเสียงละเอียดก็จัดกันเลยครับผมตัวต่อมาครับผมตัวนี้เป็น volume เสียงกลางครับผมนี่ เราต้องการให้เสียงกลางขึ้น เราก็หมุนนี่แหละครับผมบอกตรงๆเลยว่า volume นะครับผมหมุนได้เยอะมากนะฮะต้องการน้อยเสียงกลางน้อยเราก็หมุน ปิดไว้ครับผมต้องการเสียงเสียงกลางมากแล้วก็หมุนครับผมแต่เราต้องปรับสองตัวนี้ก่อนนะครับผมนี่ปรับสอง สามตัวนี้ก่อนนะครับหนึ่ง สอง สามตัวนี้ก่อนนะครับถึงจะเปิดเสียงกลางขึ้นครับผมตัวนี้ถ้าเปิดสอง สามตัวนี้เสียงเพาะแล้วนะครับผมเราก็เร่งเสียงกลางขึ้นมากล่อมครับผมนะมันจะได้นิติมากครับผมตัวต่อมาเสียงแหลมนะครับผมต้องการเสียงแหลมซิบมากดังค่อยดังแรงนะครับผมเปิดส่วนมากผมเปิดฟังนิดเดียวครับผมเอาไว้สักเก้าโมงเช้าครับผมนะ พอเสียงแหลมนี่บอกตรงๆเลยจี๊ดจ๊าดแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะครับผมตัวสุดท้ายครับผม volume ตัวสุดท้ายนะครับนี่ volume ตัวสุดท้ายนี่เป็น volume เสียงครับขอบคุณครับขอจอขอใจนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมของขวัญรางวัลนะครับผมเพื่อนๆครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆครับผมนี่ volume ตัวสุดท้ายนะครับผมก็เป็น volume นะ เสียงเพลงครับผมเพื่อนๆครับนะฮะเสียงเพลงต่อบลูทูธเราก็กดนะฮะเนี่ยมีปุ่มกด ข้างๆ volume นะครับผมกดเข้าไปนะครับผมอย่าลืมนะฮะเชื่อมต่อ นะฮะเชื่อมต่อบลูทูธ ก่อนนะครับผมมันจะเขียนคำว่า บี ที ห้าจุดศูนย์ นะครับผมหน้าจอนะฮะหน้าจอจะเขียนคำว่า บี ที นะฮะผมหน้าจอนะครับผม หน้าจอของ พี เอ็ม นะครับจะเขียนคำว่า บี ที นะครับผมเพื่อนๆครับผมแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธในโทรศัพท์นะครับต้องต้องเปิดนะครับผมบลูทูธโทรศัพท์ของเรานะครับผม นะก็จะเขียนอยู่ใน บลูทูธโทรศัพท์ของเราว่า บี ที ห้าจุดศูนย์ นะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อเลยนะครับผม สะดวกสบายนะครับเพื่อนๆครับผมสำหรับ พี เอ็ม แยกซับอิสระครับผม ราคาพันนิดนิดนะครับผมยังมีโค้ดส่วนลดให้เพื่อนๆอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆได้ ไม่เคยสั่งซื้อสินค้ากับ TikTok มาก่อนนะครับจะได้รับโค้ดส่วนลดแน่นอนครับผมแบบจุกๆแบบจุกๆดีๆแน่นอนนะครับผมเพื่อนๆครับสนใจก็กด สั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะครับเพื่อนๆครับผม สำหรับ พี เอ็ม แยกซับอิสระนะครับ อย่าลืมนะครับผมเคาะจอครับผมเคาะจอ เคาะหัวใจให้ผมด้วยครับผมเคาะจอนะครับผมเคาะหน้าจอนี่แหละครับผม เคาะเคาะนะครับผมเคาะสองครั้งหัวใจก็จะเด้งครับผมเคาะสองครั้งหัวใจก็จะเด้งนะครับผมเพื่อนๆครับชอบมากก็เคาะมากครับผมถ้าชอบมากก็อย่าลืมครับผมกดติดตามครับผมเพื่อนๆครับผมถ้าชื่นชอบอยากให้เพื่อนๆเราได้สินค้า ดีๆนะถูกๆเสียงเพราะๆนะฮะก็อย่าลืมครับผมแชร์ให้เพื่อนเรานะฮะเพื่อนๆครับผมได้สั่งซื้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับผมเพื่อนๆนะครับ ที่กดสั่งซื้อสินค้านะครับผมขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับหัวใจครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผมสำหรับ ของขวัญรางวัลนะครับผมสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะครับอาจจะยังไม่ทราบนะครับผมว่า ผมไลฟ์เรื่องอะไรนะครับผมเป็น ปรีแอมป์ แยกซับอิสระนะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านหลังอีกครั้งหนึ่งครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเลยครับผมเพื่อนๆครับผม นี่ครับด้านหลังนะครับผมแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยว หมุนให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมนะแป๊บหนึ่งครับผมเพื่อนๆครับผมนะ สำหรับ ปรีแอมป์ แยกซับอิสระนะครับผมเพื่อนๆที่สนใจนะครับผมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับผมที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ปรีแอมป์ แยกซับ อิสระเสียงดีแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับผม นะสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ให้ของขวัญก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยนะครับผมเพื่อนๆครับผม แป๊บหนึ่งครับ ตัวนี้ด้านหลังครับผมเพื่อนๆครับผมนี่ด้านหลังเพื่อนๆน่าจะ ยังไม่ทราบกันนะครับผมว่าเป็นเช่นไรนะครับผมก็จะมีแจ็คนะ ให้เราใช้นะครับผมเพื่อนๆครับผมนี่ แจ็ค อาร์ ซี เอ หรือแจ็ค เอ วี นี่แหละครับผมนะฮะสัญญาณเสียงเข้านะฮะต้องการไม่ต่อบลูทูธเอ้เพื่อนๆแบบไม่ต้องการต่อบลูทูธแต่ผมต้องการใช้แจ็คได้ครับผมนี่ครับผม เราต้องการแจ็ค เราไม่ต้องการต่อบลูทูธเราต้องการต่อแจ็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ครับผมนะฮะสี่เส้นนะครับผมตัวนี้นะครับผมนี่ เอ วี แจ็ค เอ วี อาร์ ซี เอ นะครับผมได้หนึ่ง สอง สามชุดครับผมนะฮะ เพื่อนจะมีแคปเล็ตมีบลูทูธมีโทรศัพท์มีคอมพิวเตอร์แล้วก็เสียบได้ครับผม แล้วก็มี หกจุดห้า มิลนะฮะนี่ แจ็คไมค์ หกจุดห้า มิลนะครับผมเพื่อนๆที่ ต้องการแต่ผมแนะนำให้เสียบแจ็ค หกจุดห้า มิลขอบคุณครับ ที่กดหัวใจให้ครับผมขอบคุณมากนะครับผม นะฮะเพื่อนๆที่ชอบนะครับผม หกจุดห้า มิลนี่แหละครับผมแนะนำเลยครับผมนั้นจะแน่นกว่ากันนะครับผมเพื่อนๆครับนี่ หรือเพื่อนๆนิดขาออกครับผมขาออกนะฮะสัญญาณเสียงกลางแหลมนะครับตู้กลางแหลมนะครับผมนี่ตัวมาตร เสียบแจ็ค เอ วี หรือ อาร์ ซี เอ ได้สองชุดนะก็ หกจุดห้า มิลได้หนึ่งชุดครับผมแต่ผมแนะนำให้ หกจุดห้า มิลนี่แหละครับผมเพื่อนๆครับผมมันจะแน่นกว่านะครับ มันจะแน่นกว่าแล้วเสียงมันก็จะ คมชัดดีกว่าเสียงจิ๊ดจ๊าดก็จะไม่มีครับผม ตัวต่อมาครับผมก็เป็น sub ครับผม sub ก็สามารถที่จะเสียบแจ็ค อาร์ ซี เอ หรือ เอ วี ได้นะครับผมแจ็คดอกบัวนั่นแหละครับผมเพื่อนๆครับผม นะก็สามารถเสียบได้เช่นกันครับผมเพื่อนๆครับผม นะแล้วก็ แนะนำดีกว่าครับผมใช้แจ็ค หกจุดห้า มิลจะดีกว่านะครับผมเพื่อนๆครับผมตัวนี้นะ ดีที่สุดเลยครับผมมันจะแน่นและก็ให้น้ำเสียง ดีมากๆเลยนะครับผมเพื่อนๆครับผม หกจุดห้า มิลมันก็จะแน่นนะครับผม น้ำเสียงมันก็จะคมชัดนะครับสำหรับเพื่อนๆสนใจนะครับผมกดสั่งซื้อได้เลยนะครับผมที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่เคาะจอเคาะใจนะครับผมเพื่อนๆครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับผม พี เอ็ม คาราโอเกะแยกซับอิสระนะครับผมก็กด สั่งซื้อได้เลยนะครับผมที่ตะกร้า สีเหลืองได้เลยนะครับเพื่อนๆครับผมช่วงนี้ก็ยังมีโค้ดส่วนลดให้เพื่อนๆอยู่นะครับโค้ดส่วนลดคือเพื่อนๆที่ ไม่เคยนะครับผมไม่เคยสั่งซื้อสินค้า กับ TikTok มาก่อนนะครับผมก็จะมีโค้ดส่วนลดให้เพื่อนๆแบบจุกๆเลยนะครับผมมีโค้ดส่วนลดให้เพื่อนๆแบบ จุกๆแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับสำหรับ พี เอ็ม แยกซับ อิสระนะครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวด้านหน้ามาชมกันอีกครับผมเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ยังไม่เห็นด้านหน้านะครับผม ว่าเป็นเช่นไรครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมหมุนด้านหน้ามาให้เพื่อนๆชมครับผม นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมด้านหน้านะฮะผมนี่ อาจจะมืดนิดหนึ่งนะฮะเพื่อนๆครับผมนะ เดี๋ยวผมก็จะทำการ พัฒนานะครับผมเพื่อนๆครับดี ด้านหน้านะครับผมนี่ก็จะมีปุ่มนะฮะ ตัวนี้ปุ่มสวิตช์ นะฮะสวิตช์เปิดครับผม นี่ต่อมาก็จะมีนะ สามารถเสียบ ยู เอส บี นะเพื่อนๆครับผมสามารถเสียบ เอส ดี card นะ เอส ดี card คือ อ่า Memory card นั่นแหละครับผม เอส ดี card แผ่นตัวใหญ่นะผมเพื่อนๆครับผมแล้วก็ ดูเสียบไมค์นะฮะเพื่อนๆครับผม บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ขอจอเข้าใจครับผมขอบคุณมากครับผม ที่เคาะจอเคาะใจให้นะครับผมขอบคุณมากนะครับผม ก็เป็น volume นะฮะ แยกไมค์ได้สองตัว volume ไมค์ครับผมปรับ เสียงกลางเสียงเบสเสียงแหลมเสียงเอ็กโคนะฮะผมเพื่อนๆครับผม balance ซ้ายขวานะครับผม บอกเลยว่าน้ำเสียงเพราะมากๆครับผมบอกตรงๆเลยนะครับผมน้ำเสียงเพราะ มากๆนะครับผมเพื่อนๆน่าจะได้ชมกันไปแล้วนะครับผมที่ผมได้ทำคลิป ก่อนสงกรานต์นะครับผมหลังวันสงกรานต์นะฮะเพื่อนๆที่ได้ สั่งซื้อไปน่าจะชื่นชอบกันนะครับผมเพื่อนๆครับ สำหรับ ปรีแอมป์แยกซับอิสระนะครับผมเพื่อนๆสนใจก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะครับผมเพื่อนๆครับผมมีโค้ด ส่วนลดแล้วก็มีโค้ดส่งฟรีให้เพื่อนๆได้กดกันอยู่นะครับอย่าลืมนะครับผมก่อนสั่งซื้อก็อย่าลืมครับผมกดโค้ด นั่นด้วยนะครับผมโค้ดส่วนลดแล้วก็โค้ดส่งฟรีกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับผม อย่าลืมนะครับผมต้องกดก่อนนะครับผม นะฮะ อย่าลืมนะครับผมเพื่อนๆครับที่กดสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมอย่าลืม เข้าไปคอมเมนต์นะฮะสินค้าให้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับผมนะฮะเพื่อจะได้บอกต่อเพื่อนๆนะครับผมที่ได้ ยัง ลังเลสงสัยอยากจะซื้อกันอยู่นะครับเพื่อนๆครับผม ก็กดคอมเมนต์ นะฮะแบบสร้างสรรค์นะครับผมเพื่อนๆครับผมแบบ นะฮะเพื่อนๆครับผมก็ อย่าลืมนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบมากๆอย่าลืมเคาะ จอเคาะใจให้ผมด้วยนะครับผมนะฮะ เพื่อให้ผมมี ช่องผมมีคุณภาพสักนิดนะครับเพื่อนๆครับผมนะฮะ เกือบจะมีปัญหาแล้วนะครับผมเพื่อนๆครับผมนะฮะ เกือบ พี เอ็ม ปิวแล้วนะครับผมเพื่อนๆนะฮะผิดนิดหนึ่งครับผมนะ เปิดเพลงแดนให้เพื่อนๆได้เพราะนั่นแหละ <laughs> นะสำหรับ ปรีแอมป์แยกซับอิสระนะครับตัวนี้เพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมครับผม กดสั่งซื้อได้เลยนะครับเพื่อนๆครับที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะครับนะช่วงนี้ก็มีโค้ดส่วนลดมีโค้ดส่งฟรีให้เพื่อนๆได้ จับจองเป็นเจ้าของกันอยู่นะครับผมเพื่อนๆครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมสำหรับ น้ำเสียงแล้วก็ ราคาเบาๆนะครับผมแต่เสียงคุณภาพเกินราคาแน่นอนนะบอกตรงๆเลยว่าเพื่อนๆก็การันตีนะครับผมผมไม่ได้ขี้โม้นะครับผม ไปดูอ่านคอมเมนต์นะรีวิวสินค้าในช่องก่อนนะผมเพื่อนๆครับผม แปดสิบสี่ เพื่อนๆที่ได้ซื้อไปแล้วนะครับเพื่อนๆครับผมไปอ่านรีวิวก่อนครับผมก่อนการตัดสินใจนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมสำหรับ ปรีแอมป์ แยกซับอิสระนะผม เปรียบเทียบกับ คอร์สสองทางแล้วผมรับรองได้เลยนะครับผมว่า เพื่อนๆไม่ผิดหวังน้ำเสียงแน่นอนครับผมโดนใจแน่นอนนะครับผม ตุ้มตุ้มตุ้มแบบ ถูกใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับผมสำหรับ ปรีแอมป์ แยกซับ อิสระครับผม เพื่อนๆสนใจกดสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ตะกร้าได้เลยนะครับผมเพื่อนๆครับผม สำหรับไลฟ์ก็คงจะวันนี้นะครับผมก็คงจะไม่นานนะครับผมทดสอบไลฟ์ดูครับผมเพื่อนๆครับผมพอช่องผมก็ เพิ่ง นะฮะแก้ไขได้นะครับผม นะฮะละเมิดนิดหนึ่งครับผมเปิดเพลงให้เพื่อนๆได้ฟังกันนั่นแหละครับเพื่อนๆครับผม เลยเสร็จเลยครับผม สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมเพื่อนๆที่ ให้ของขวัญครับผมน้ำใจงามครับผมก็ให้เพื่อนๆก็ หล่อๆสวยๆนะครับ หล่อๆสวยๆเหมือนน้ำใจเพื่อนๆที่มอบให้ครับผม เพื่อนๆที่กดหัวใจก็มี ความสุขนะฮะผมก็ขอบคุณมากครับผมกดหัวใจนะเคาะจอเคาะใจให้ผมนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม น้ำใจอันดีงามที่เพื่อนๆมอบให้กับผมนะครับเพื่อนๆครับผมขอบคุณมากนะครับผมเพื่อนๆที่ได้เข้ามารับชมในการไลฟ์สั้นๆนะครับผมในค่ำคืนนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมที่ยังให้ กำลังใจในการเข้ามารับชมหรือเพื่อนๆที่เคาะจอเคาะใจให้ของขวัญทุกๆท่านนะครับผมเพื่อนๆครับผมสำหรับไลฟ์ค่ำคืนนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเพื่อนๆครับผม นะฮะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ นอนหลับ ก็ได้เงินหมื่นครับผมตื่นขึ้นมามีเงินล้านในกระเป๋าทุกๆท่านนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่านอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ ครับผมเพื่อนๆครับขอบคุณครับที่รับชมค่ำคืนนี้ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ